อ่ะเบิ่งต่ออีกคลิปหนึ่งพี่น้องครับ ตอนประมาณค่ำๆมาแล้วพี่น้องครับโอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ ลูกชายครับบอยสิริชัยกับลูกแอนลูกสาวครับ แอนอรดีสุดยอดพี่น้องครับ ถือว่ามะนาห้องสตูของมงคลสตูดิโอ ครับฝากพี่น้องติดตามเด้อครับพี่น้อง ครับหักแพงพี่น้องหักแพงครับลำลำรวยๆสุผู้สุคนครับ ครับบางเทื่อสร้างไพ่ก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้เบิ่ง เบิ่งคลิป ทุกสิ่งทุกอย่างตอบโจทย์ด้วย ความเป็นจริงพี่น้องครับบ่มี สวมหน้ากากครับสร้างไพ่เฮ็ดสวมหน้ากากบ่เป็น เรื่องเล่าวที่เกิดขึ้นบ่ว่าสิสร้างไพ่สิได้อยู่วงวัฒนศิลป์ครับอยู่กับ อ่าอาจารย์สมจิตบัวทองครับ สร้างไพ่ทุกสิ่งทุกอย่างเดิน เรื่องจริงหมดพี่น้องครับบ่มีเรื่องเท็จ ครับสร้างไพ่ก็ขอสิบนิ้วครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หมู่อ้ายหมู่ชายครับอาเสียอาเฮียซ้อครับคงสิเข้าใจ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างครับเดี๋ยวมันก็สิ คอยแจ้งคอยใสออกมาครับทุกเรื่องครับ เพราะสร้างไพ่จะเป็นคนตรงครับพี่น้องเป็นคนพูดจริงทำจริงพูดจริง ครับในสิ่งที่เจ้าของ ตัวผมเนี่ย ครับอยู่ในกรอบเขตสายบุญสายพระสายอาจารย์ครับพี่น้อง ครับ ทุกสิ่งอย่างเรื่องเล่าที่ กระทบ กับ ธุรกิจสายบันเทิงนี่ก็เรื่องจริงครับพี่น้อง ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่เป็นห่วงเป็นใยหรือ อ่าที่ถามข่าวถามข่าวมาตรงนั้นตรงนี้ครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากติดตามทุกเรื่องทุกเล่าด้วยพี่น้องเด้อครับฝาก วันนี้ก็มีลูกใหม่พัชรีครับนี่ครับ อยู่หลังสตูนาสตูของเฮาพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ ครับ บ่แออัดเด้พี่น้องจังซี่แหละครับ ทางนี้ครับมาเว้นกับลูกแอนลูก บอยนั่งกันอยู่นี่แหละพี่น้อง เป็นริมห้วยครับพี่น้องนี่สวยงามพี่น้องครับ เอาผ่านไปผ่านมาจังหวัดร้อยเอ็ดก็มายาม มายามกันพี่น้องมายาม นี่กาแฟดื่มฟรีได้พี่น้องนี่แซ่บครับสร้างไพ่ได้ชิมแล้วแซ่บอีหลีครับ ครับยอมรับเลยพี่น้องอร่อยมากครับ กลมกล่อมอีหลีครับสุดยอดเลยครับ แซ่บครับแซ่บถูกปาก ถูกคอเลยดื่มลงไป เข้มข้น <laughs> สุดยอดมาจากขอนแก่นบ่ครับ โอ้สุดยอดครับ บ้าน เอ บี ครับบอยสิริชัยกับน้องลูกแอน เป็นจังไดชงเองบ่ขึ้นได
ชงเองครับพ่อ
อ๋อครับโอ้แซ่บเด้
ครับผม
อยู่ไสก่อขออนุญาตยิง
ขอน อยู่ขอนแก่นนี่ขายอยู่ประจำอยู่โลตัสครับพ่อ
โอ้อยู่โลตัสเอาลองบอกพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยผ่านไปพี่น้องเบิ่งทั่วโลกทั่วไทยเฮานี่เขาเจ้าผ่านไปผ่านมาอยู่ขอนแก่นอยู่เส้นใดในลูกเอา
ครับผม อยู่ขอนแก่นจะอยู่โล วันจันทร์ถึงพฤหัสจะอยู่ที่โลตัสสาขาตรงข้ามประตูน้ำครับผม
โอ้มื้อนี้เอามาแบบบ่ได้ซื้อแบบว่าเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี มาให้ห้องสตูเฮาได้ชิมกันได้กินกัน
แม่นครับแม่นครับ พี่แอนเพิ่นแนะนำมาครับว่า เคย เคยไปกับพี่แอนครั้งหนึ่งครับผม อยู่บ้าน
อ๋อ
อยู่บ้านแพงครับเพิ่นก็เลย
ครับ
มื้อนี้รสชาติติดใจว่าซั้น แฟนคลับเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเอิ้นมารับใช้อีกครับมื้อนี้
โอ้ติดใจอีหลีแต่พ่อชิมแล้วรู้สึกว่ารสชาติทุกอย่างนี่โอ้โฮสุดยอดเลย
ครับผม ครับผม ครับผม
พ่อไปดื่มแก้วละห้าสิบห้ามาเนี่ยของเราไม่แพ้เลย
ครับพ่อ
อันนี้เรื่องจริง
ครับ ขอบคุณครับผม
แซ่บอร่อยจริงมันกลมกล่อมทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นนมบ่ว่าสิเป็นเอ่อชงในในระบบมันน่ะมันพอดี
ครับ ครับผม ครับพ่อ ขอบคุณครับ
บางอันนั้นชงบ่แซ่บนี่เป็นอันนี้ดูดเหลือนิดเดียวก็คืออร่อยคือเก่า <laughs> ฮอดก้นแก้วก็ยังอร่อยอันนี้เรื่องจริงนะ
ครับพ่อ ขอบคุณครับผม ครับ ครับผม
โอ้พี่น้องผ่านไปผ่านมาเนาะขายอยู่โลตัส
ครับผม
ขอนแก่นเด้
เสาร์อาทิตย์ก็สิอยู่โลตัสโนนม่วง แถว อ่า แถว มข.
อ๋อ
ครับ หรือว่าจะไปพ้อกันได้อยู่วันเสาร์คนเดินขอนแก่นครับผม
ครับ
ก็จะจอดอยู่โซน food truck โซนอาหารท้ายท้ายครับผม ก็จะเจอร้านจอดอยู่ท้ายท้ายทุกวันเสาร์ครับ
อ้าวบอกเบอร์โทรพี่น้องนำแหน่ฮะเพิ่นอยากชิมคือสร้างไผว่าแซ่บนี่เพิ่นอยากไปลอง
ครับผม ครับผม เบอร์โทรนะครับ ติดต่อนะครับ ศูนย์หกสี่ เก้าแปดสาม เก้าหกสี่สอง ครับผม
เพื่อเพิ่นมีการมีงานเพิ่นอยากเอาไปเสริมไปหยังให้พี่น้องได้ดื่มนี่หยังงานแต่งงาน
ครับผม งานวันเกิด งานเลี้ยง
เออ
จัดสรรทั่วไปได้เลยครับ ไปได้หมดครับ วันเกิดวันหยัง ก็มีพวกเมนูเครื่องดื่มทุกเมนูครับ บ่ว่า
นี่แหละครับ
บ่ว่าจะเป็นนมสด กาแฟสด หรือว่าเป็นพวกโซดา อิตาเลียนโซดาจั่งซี้ก็มีครับผม
โอ้
มีครบครับ
ครับนี่แหละครับถือว่าสร้างไพ่ถ้าถ้าบ่ถูกปากถูกคอนี่สร้างไพ่จะบ่ตามหาที่ยังบ่รู้กันได้ว่าผู้ใดเนี่ยรู้เห็นแล้วว่าเจ้าของผู้ชงเนี่ยฮะ
ครับผม
ชงเองเนาะ
ชงเองครับ ชงเองเลยครับ
โอ้ขอบใจลูกขอบใจได้หลายครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
นี่แหละครับพี่น้องสร้างไพ่มาถือว่าเป็นโอกาสดีครับมื้อนี้ก็วันที่ <coughs> มีนาเนาะวันที่น่าจะวันที่สองนะสร้างไพ่จำบ่ผิดนี่ครับอร่อยจริงๆครับพี่น้องอร่อยจริงๆครับขอบคุณลูกบ้าน เอ บี ครับ ลูกแอนครับ ลูกชายบอยสิริชัยขอบใจลูกได้ติดต่อเรื่องระบบเสียงไปนำมีโอกาสสิได้พ่อไพ่ไปซอยครับยังหักยังแพงครับลูกบอยสิริชัยก็ได้ครับพ่อไพ่ยินดี <coughs> ไปซอยงานใดที่เครื่องมีปัญหาหรือเครื่องตรงใดงานลูกบอยว่าว่าพ่อไพ่ให้ไปซอยก็ขอบใจลูกบอยหลายๆครับยินดีพ่อไพ่ยินดีรับใส่ครับบ่ว่าสิเป็นน้องโคกครับสร้างไพ่หมลูกวุฒลูกแซมลูกเอิญลูกลบเนี่ยพี่น้องอร่อยจริงๆครับสะอาดพี่น้อง <coughs> สะอาดทั้งนนก็มีอาหารครับพี่น้องมีอาหารการอยู่การกินเดี๋ยวสร้างไพ่จียางไปจักหน่อยครับเมนูเด็ดๆครับกับข้าวแซ่บ <coughs> จากลูกชายเฮาลูกบอยสิริชัยเป็นยังไงเนาะถามคำผู้เฮ็ดกับข้าวให้ลูกเต้าได้อยู่ได้กินกันเมื่อยบ่มาตะเวนเลยติคือมาแต่มื้อเช้าเด้
จ้า มาแต่มาแต่ก่อนสิบเอ็ดโมงเช้านะ
โอ้เป็นคอนเซปต์ของ
จ้าของเอบ้านฮักเอบีแอนอรดี
โอ้ครับ
กับเขาวกินได้ตลอดเลยเด้อจ้า
เนี่ยกินได้ตลอดครับพี่น้องโอ้โห
จนเลิกงานเลย
ครับมาแต่เช้าเลยให้ลูกเต้าได้กินกันจนสิค่อนก็สิแล้วเลิกหกทุ่มตีหนึ่ง
แม่นจ้าให้ลูกเต้าได้กิน พร้อมกันเลยจ้า <laughs> กับเขาว
<laughs>
standby ไว้ถาน้ำทามีหมด
โอ้สุดยอดสุดยอดเอาสร้างไพ่ก็ขอบคุณในหลายครับขอบคุณในหลายครับนี่ย่างมาเบิ่งอาหารครับ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ อย่างเบิ่งอาหารเลยค่ะใกล้จะได้เฮ็ดขึ้นเรื่อยๆ
นี่ครับ เฮ็ดขึ้นเรื่อยๆพี่น้องนี่แหละครับกับข้าวเป็นบรรยากาศครับทางพี่กับก๋วยเตี๋ยวครับบ่ท่านบ่มามื้อนี้บ่มาก๋วยเตี๋ยวปอกๆครับโอ้นี่พี่น้องครับตำบักหุ่งเมืองโนดพี่น้องครับสุดยอดครับอยากกินตำบักหุ่งกับรสชาติมันธรรมดาพี่น้องเดี๋ยวสร้างไพ่สิมาสั่งจักหน่อยอยู่ตำบักหุ่งตำปลากับข้าว
เปิดหมอยเพิ่นเบิ่งนำเนี่ยล่ะ
นี่ครับเปิดหม้อให้เพิ่นเบิ่งกันได้ไหมโอ้นี่ข้าวนี่พี่น้องกับข้าวนี่ผัดกะเพราเฮ็ดไว้ทาลูกๆบ้านฮัก เอ บี ขนมจีนพี่น้องโอ้สุดยอดนี่แหละครับพี่น้องถือว่าเป็นอ่าหน้าห้องสตูของมงคลสตูดิโอครับนี่เอาสร้างไพ่สิย่างขึ้นไปทางพุ่นเดี๋ยวมาสร้างตำบักหุ่ง
แม่แม่ว่างอยู่ซั่นมีสองพะนะว่างอยู่ก็เลยว่าสิขายอยู่กับ
จักหน่อยก็สิทำการแสดงแล้วพี่น้อง อ่ะฮักแพงพี่น้องฮักแพงจริงๆครับเคารพครับเคารพพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยเฮาครับ สร้างไพ่อันใดเว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยพี่น้อง หลายหลายพี่น้องขอให้พี่น้องมีโชค มีชัยถูกรางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง ครับมนุษย์เฮาก็ต่างฝ่ายต่างอาศัยกันพึ่งพาอาศัยกันพี่น้องครับ เดี๋ยวสร้างไพ่ย่างเข้าไปเบิ่งจักหน้อยครับทางใน ก่อนก่อนไลฟ์สด เอ้า กินอะไร อ้าว พี่ประดิษฐ์ ครับน่าจะทำการแสดง สร้างไพ่เข้ามาเบิ่งครับนี่คือชุดของลูกบอยสิริ ใช่กับอ่า อ่า ลูกสาวครับ ลูกแอนอรดี อ่ะไปลูกนุไปไปลูก โอ้เข้ามาทางในครับรู้สึกว่า ตอนนี้ยังยังบ่ทันได้กลุ่มปิดพี่น้อง โอ้สวยงามสวยงาม โน่นครับพี่น้อง มาทันพอดีพี่น้องมาทันพอดี ก่อนสิเปิด ก่อนสิเล่นกลุ่มปิดครับพี่น้อง ก็สิเล่นกลุ่มเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันก่อนล่ะพี่น้อง สวยงามอ้าวพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณเสียติ๊กโคเทียมเกวียนขอบพระคุณวอเทค ครับ บริษัทวอเทคเฮียอ้วนพี่ต้อยเสียบอยครับขอบพระคุณเฮียเสียติ๊กเฮาคุณนายปิ่มเฮา ครับขอบคุณพี่สมภพพี่วันครับ เป็นอย่างสูงครับขอบคุณ ทุกๆศิลปินครับขอบคุณลูกแอนขอบคุณ อ่าลูกบอยศิริชัยเฮาครับ ขอบคุณ อ่าลูกไม้พัชรี ครับ เอาสร้างไว้เสียวไว้ซ้ำนี่ละพี่น้อง ครับลูกครับ ว่า ห่วย ยังยังยังเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อโทรกลับแป๊บเดียว ครับครับผมครับ อ่าพี่น้องครับ สร้างไฟจอไว้ซ้ำนี้ก่อน อ่าฝาก ไว้พี่น้องครับห้องสตูสตรีมไลฟ์สดของมงคลสตูดิโอครับ ขอบพระคุณอย่างสูงสวัสดีครับ